Will be an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฮอดยัง ถ้าบ่ทันได้ฮอดกดไปเดี๋ยวนี้ กดยัง คันอายุครบ สิบแปด ปีแล้วจั่งกลับมาหาอีหล่าใหม่เด้อจ้าเด้อ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับอีหล่าหน้ามนคนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ มื้อนี้อีหล่าพามาเล่นเกมของ JOKER ชื่อเกมว่า Queen นะจ๊ะ หรือแปลว่าพระราชินีนี่เองจ้า อีหล่าก็พกเงินมาที่ห้าร้อย bet ยี่สิบนะจ๊ะ พร้อมแล้วก็กดจ้า อุ๊ยบ่ได้อะแลก อุ๊ยได้อิหยังนี่ อุ๊ยได้เงินมาหกสิบสี่บาทนะจ๊ะ เห็นบ่จ๊ะ เกมนี้ก็เป็นของเกมของสล็อตสองแปดเก้านะจ๊ะ คันถ้าผู้ใดสนใจอยากเล่นเกมก็ add ไปได้ที่ แอท เอส แอล ที สองแปดเก้าเด้อจ้าเด้อ มีเกมสนุกสนุกให้เล่นอีกมากมาย อุ๊ยอุ๊ยได้บ่ยัง อุ๊ยบ่ได้กดไปอีกจ้า อุ๊ยรูปผู้หญิงขึ้นมาคือหยังนี่จ๊ะ Respin ก็คือเขาให้เราเล่นใหม่บ่จ๊ะนี่ อุ๊ยอุ๊ยได้บ่นี่ได้บ่นี่ ได้หรือบ่ได้ได้หรือบ่ได้ ได้บ่ได้บ่ อันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้ว ได้หรือบ่ได้ โอ้ย ได้มาแปดสิบสี่บาทอยู่เด้อ เล่นต่อจ้า กดไปอีกจ้า บ่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ได้ผู้หญิงขึ้นมาอีกแล้ว สงสัยเราได้ respin ใหม่อีกแล้วเดะนี่ อีหล่าว่าอีหลีเห็นบ่ บอกแล้ว ได้ respin ใหม่ อืม ลุ้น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  ขออีกอันหนึ่ง ขออีกอันหนึ่ง ได้หรือบ่ได้ ได้หรือบ่ได้ อันสุดท้าย อันสุดท้าย โอ้ย มันบ่เป็นหยังก็ได้มาอยู่ร้อยเก้าสิบหกบาท เฮ้ย เราได้ผู้หญิงอีกแล้ว ได้ respin ใหม่อีกแล้ว respin ใหม่คือแบบให้เล่นฟรีอีกครั้งหนึ่งโดยที่เราบ่ได้เสียเงินแหมจ้ะ ลุ้นลุ้นลุ้นได้อิหยังได้อิหยัง เงินสิจักบาทน้อ เฮ้ยได้มันได้คนเก่าขึ้นมาจั่งซี้ มันสิเฮ็ดจั่งใดอีก ต้องได้ re-spin ใหม่คักคักอีหล่าว่านี่ โอ้ สามร้อยสามสิบหกบาท โอ้โห ได้หลายอยู่เดะ เป็นจั่งใดอีก รีใหม่รีใหม่ ได้อิหยังได้อิหยัง โอ้ ได้มาสามร้อยสามสิบหกบาท กดจ้า ได้ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาอีกแล้ว ได้ re-spin ใหม่อีกแล้ว re-spin ใหม่จ้า อุ๊ย ได้อิหยังได้อิหยัง มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ละแม่ละแม่ ไม่ว่างจริงๆ ได้อิหยังได้อิหยัง เฮ้ย ได้อันนี้ขึ้นมาอีกแล้ว อุ๊ย ได้รีอีกแล้วเดะนี่อีหล่าว่านี่ อุ๊ย ได้รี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  จั่งใดจั่งใดจั่งใด ลุ้นลุ้นลุ้น อีกสองอันอีกสองอันอิหยัง ลุ้นได้อิหยังอีก เฮ้ย ได้ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาอีกแล้ว ได้รีใหม่อีกแล้ว โอ้โห ได้รีใหม่อีกแล้ว ได้รีฟรีได้รีฟรีเราบ่ต้องเสียเงิน เอาจั่งใดเอาจั่งใดนี่ ได้อิหยังนี่ ได้หยังได้หยังได้หยัง โห ห้าร้อยสิบหกบาท เออ อีหล่าว่าอีหล่าก็สิเล่นพอส่ำนี้แหละ พกเงินมาห้าร้อยก็ได้มาพันสี่ โอ้ ก็ได้เงินเกือบพันอยู่ ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทจ้า มื้อนี้อีหล่าก็ขอลาไปก่อนเด้อ อีหล่าจะเอาเงินไปซื้อของใช้ของกิน กินชาบูกินหมูกระทะเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้อีหล่าก็ไปก่อน คันถ้าผู้ใดสนใจอยากเล่นเกม อย่าลืมนะจ้าเด้อ แอดมาที่ แอท เอส แอล ที สองแปดเก้า อย่าลืมนะจ้าเด้อ แอท เอส แอล ที สองแปดเก้า มื้อนี้อีหล่าก็ไปแล้วเด้อจ้าเด้อ บ่กลับมาพ้อกับอีหล่าใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า